บุ๋มประกาศทานฟรี ยี่สิบแปด ธันวาคม เรียกได้ว่าสำหรับร้านข้าวแกงนางงามของบุ๋มปนัดดาที่ขายเพียงแค่ สิบ บาท ล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้ประกาศลงใน ไอ จี ระบุว่าประกาศจากร้าน แฮชแท็ก ข้าวแกงนางงาม สืบเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณเป้ยปานวาด คุณเป้ยขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวแกงนางงาม ให้กับพี่น้องประชาชนฟรีค่ะ กับข้าว สิบสอง อย่าง ขนมอีกหนึ่งอย่าง จะบริการพี่น้องประชาชนตั้งแต่ร้านเปิด หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ หรือจนกว่าของจะหมด ขอบคุณคุณเป้ยที่มีน้ำใจให้กับพี่น้องประชาชน ที่ทำมาหากินสู้ชีวิตในแต่ละวันให้เดินต่อไปได้ค่ะ หลังจากนั้นสาวเป้ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทันที ระบุว่าขอบพระคุณแม่บุ๋มมากๆที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่เป้ยและแม่บุ๋มด้วยค่ะ